สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมเดินทางมาที่ วัดถ้ำเขาประทุนนะครับที่อยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
ออกไปในตอกซอกเขา
ซึ่ง หลังจากที่ผมมาไหว้พระที่
ซอยซอกเล็กซอกน้อย
วัด เขาถ้ำประทุนหรือว่าวัดถ้ำเขาประทุนนะ
คุณลูกค้าจะหาเจอใช่ไหม
มากลับไปกลับมานี่แหละ พอเสร็จแล้วเนี่ยแทนที่จะกลับนะครับ
สรุปแล้วอยู่ตรงไหน
ผมยังไม่ยอมนะครับ เพราะผมไปเจอป้ายกาแฟหลงเขา ซึ่งมันเป็นป้ายบอกเฉยๆว่ากาแฟหลงเขา แล้วก็บอกตามระยะทางว่ากี่กิโลถึง เชื่อไหมครับ
ยัง
มันเลยวัดเขาถ้ำประทุนไปอีกไกลมาก
ไม่ถึง
แต่เชื่อไหม
ตรงไหนล่ะครับ
ไม่รู้อะไร มาดลจิตดลใจให้ผมเนี่ยตามหากาแฟร้านนี้
โอ้ตรงไหนล่ะครับ
ซึ่ง มันเป็นหนทางที่
หลัง
หายากมากนะครับแต่เชื่อไหม
เขานี่ไง โอ้ย
ผมวิ่งมาเนี่ยผมเกือบเลยเลยนะ
จะถึงก็ถึง เอ้า โอ
พอนึก้จะเจอก็เจอเลยครับ
พรีเมียม
นี่เจอแล้ว
ระดับพรีเมียมด้วย
พรีเมียมเลยนะครับ
ต้องย้อนกลับ
เนี่ยร้านกาแฟหลงเขา
ถอย
ผมหลงเขามาหลายรอบจริงๆ ตามชื่อเลยนะ ต้องถอยนะฮะ เกือบเลยเลยครับ ต้องถอยเพื่อที่จะหาที่จอดรถ เนี่ย นะฮะ ก็ตามหาจนเจอเลยนะครับ เพราะว่า ตั้งใจแล้วว่ายังไงก็ต้องหาให้เจอ
ยัง
แหมไหนๆมาทั้งทีแล้วอะ
เราจะจอดตรงไหนได้
เส้นทางนี้หาร้านกาแฟไม่ง่ายนะครับ มันไม่มีร้านกาแฟแบบนี้ มันมีแต่เป็นกาแฟทั่วๆไปตามที่ขายอยู่ตามวัด แต่ผมอยากจะสัมผัสจริงๆนะครับ ทำไมเขาถึงกล้าติดป้าย กาแฟหลงเขา ซึ่ง ไม่มีบ้านไม่มีสถานที่ คนพลุกพล่านไม่มีอะไรเลย นะครับ ผมก็อยากจะเห็นและผมก็ได้มาเห็นแล้ว นี่ครับ มันเป็นแบบสถานที่ที่เป็นของร้านกาแฟอย่างเดียวไม่มี ร้านไม่มี โรงงานอะไรที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน ซึ่งเขาไม่แคร์ลูกค้าว่า ใครจะมาเจอร้านเขาหรือไม่เจอ จะตามหาเจอหรือไม่เจอ ไม่สนใจ ร้านของเขาเนี่ย มันตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณกว้างมาก เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ดินของเขาเอง เขาเป็นเจ้าของเอง เขาถึงได้กล้าที่จะตั้ง ผมก็เชื่อนะครับว่าเขามีความมั่นใจ ในสูตรของเขาแล้วน่าจะเขาเรียกอะไร ในแฟรนไชส์ของเขา ไม่น่าจะเป็นแฟรนไชส์มั้ง
เขา
น่าจะเป็นต้นตำรับของเขาอย่างเดียวเลย นะฮะ มาถึงก็ ต้อง มีเช็คอินได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ชื่อร้านเขา ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตามป้ายตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ย เขาสะกดไว้ ผมก็ไปสะกดว่าเป็นกาแฟหลังเขา ที่ไหนได้
พรีเมียม ครับ
พอมาดูแล้วมันหลงเขานะ
หลังเขาคาเฟ่ เอ้ยหลงเขาเหรอ
ละครับเดี๋ยวจะนำพาทุกท่าน
<laughs> ไม่ใช่หลังแล้วหลงเขา
ไปสัมผัสบรรยากาศภายในร้าน
หลงมา หลายรอบเหมือนกันกว่าจะถึง
ภายในร้านก็คือ ร้านกาแฟนะครับ ที่ผม มาถึงแล้วเนี่ย มันได้ดื่มแน่นอนอ่ะ ก็อยากจะรู้จริงๆว่ารสชาติกาแฟหลงเขามันจะขนาดไหนทำไมถึงกล้าเหลือเกิน กล้าขนาดไหนกล้าที่จะมาตั้งในสถานที่โล่งๆโดยที่มีบ้านผู้คนอ่ะอยู่กลางทุ่งนากลางสถานที่โล่งๆอ่ะ นี่เข้ามาแล้วโอ้โหเชื่อไหมพอผมเปิดประตูเข้ามาเนี่ย
โอ้
กลิ่นกาแฟมันเตะจมูกตลบอบอวนไปหมดเลยหอมหอมมาก
คาปูชิโน่
นะก็มีทั้งหนุ่มหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ
คาปูชิโน่หวานมัน
ก็ ผมนี่จะเป็นคอของคาปูชิโน่พอ
ครับ
นะไม่ชอบเข้มถ้าเข้มก็ต้องเอสเปรสโซ่มันก็ถือว่าเข้มไปสำหรับผม
ผมก็อ่านมาผมนึกว่าหลังเขา ผมนึกว่าหลังเขาคาเฟ่อ่านมาตลอดทาง
ถ้าเป็นลาเต้มันก็จะอ่อนไปสำหรับผมแต่ผมชอบกลางๆก็คือคาปูชิโน่
<laughs> กลายเป็นหลงเขา
ซึ่งหวานมันนะครับก็เสร็จแล้วเราก็
ครับ ครับ เดี๋ยวสแกนสักครู่เดี๋ยวผมขอสแกนเลยครับ
ได้รับ สลิปออเดอร์มานะรวมทั้ง อุปกรณ์การแจ้งเตือนนะครับมาวางที่โต๊ะ เห็นไหมฮะทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เขาไฮโซไหมครับ แล้วภายในร้านเนี่ยผมสังเกตเห็นมีชาวต่างชาติด้วยนะครับมานั่งดื่ม กาแฟแล้วก็พาครอบครัวมา นั่งทานอาหารกันในนี้มีอาหารด้วยนะครับ เขาไม่ใช่มีกาแฟอย่างเดียวนะ โอ้โหสุดยอดครับท่านใดที่ หากว่าใคร มาที่อำเภอเขาชะเมาแล้ว อยากจะสัมผัสลองลิ้มชิมรสเหมือนอย่างที่ผมว่าแล้วก็
เราอุตส่าห์ ขับรถตามมา
มาเลยครับกาแฟหลงเขาท
ที่ หลังเขาคาเฟ่
ี่นี่นะครับมีพร้อมทุกอย่าง แต
กลาย่เป็นว่า
สิ่งที่ผมอยากจะ
ผมมาถึงแล้วกลายเป็นหลงเขา
บอกทุกท่านเลยครับคือเซอร์ไพรส์มาก
ไม่ใช่หลังเขาแล้วชื่อร้านหลงเขาคาเฟ่
ร้านนี้เขาเป็น
โอ้สุดยอด โอ
สาวก้
ยผมเจออะไรแล้ว
ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ผมเจอ
ทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงครับ
แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ
ซึ่งมันคอเดียวกับผมเลยอ่ะโอ้โหเป็นไงฮะ ของแท้ๆนะครับเนี่ยแล้วมีลายเซ็น
แฟนพันธุ์แท้ ร้านหลงเขาคาเฟ่คือแฟนพันธุ์แท้แมนยู
นักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
คอเดียวผม
นั่นก็คือ
<laughs> คอเดียวกับผม
เดวิดเบคแฮมนะครับขวัญใจมหาชนขวัญใจสาวๆเลยนะ
สุดยอด สุดยอดครับ เดวิดเบคแฮม่
นี นะครับได้ชมแหมอยากจะคุยกับเจ้าของร้านจังเลยนะคอเดียวกันฮะ
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอด
สาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันเอาเราก็กลับมานั่งรอครับ
โอ้ย
มานั่งที่โต๊ะ
แฟนพันธุ์แท้แมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นี่ครับเพื่อมานั่งรอกาแฟ
ครับ ว้าว
พลางก็กวาดสายตาชมบรรยากาศภายในร้านซึ่งมันหรูหราดีแท้
ว้าว
นะเขาเป็นสไตล์คันทรีจะบอกว่าคันทรีไหม
อืม เยี่ยม
เขาเป็นสไตล์แบบ เมืองนอกเลยนะเขาทำไว้เนี่ย เขาทำสไตล์เมืองนอกเลยนะชาวฝรั่งชาวต่างชาติเขาก็เลย
แฟนพันธุ์แท้ แมนยู
ชอบมานั่งทานอาหารอยู่ในเนี้ย
ผมมาผมไม่ผิดหวังเลยนะที่ผมหลงมาหลาย
เดี๋ยวสักครู่ก็
หลงมาหลายเส้นหลงมาหลายซอยละ
รอกาแฟนะครับที่ได้สั่งไว้คาปูชิโน่1แก้ว
เพราะว่า เป็นที่ของเขาเอง
นะครับแล้วก็ อยากจะได้
ผมสอบถามตาม
คืออยากชิม อยากกิน
ที่ผ่านเส้นทางมาเนี่ย
ที่เราเคยกินก็อเมซอน
มีคนบอกว่า ร้านเนี้ย
65 บาท
ต้องไปตามที่ป้ายเขาบอกเลยเพราะว่าเป็น
เราก็รู้รสชาติอยู่แล้วนะครับหลายร้านหลายสาขา
ที่ของเขาเองที่เขาสร้างขึ้นมา
ก็อยากจะมาชิม
เขาก็เลย
กาแฟหลงเขาดูบ้างดูซิ
ถึงได้
มันขนาดไหนอ่ะฮะ
เขาถึงได้เปิดร้านเพราะว่า
คือทำให้คนหลงมาแล้วหลงมาอีกเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรมากว่า
อยู่ไกลมาก นะครับ
จะหลงไปถึงไหนจะได้ไม่ได้
อยู่ที่
จะเจอไม่เจอ
อำเภอเขาชะเมา <coughs> เขตบ่อทอง
อ่ะมาแล้วครับสัญญาณเตือนแล้วว่า
ไกลมากครับ
กาแฟได้แล้ว
ไกลมากเข้ามาติดเขาเลย
มาถึงก็
แล้วใครตั้งชื่อว่าหลงเขาคาเฟ่ผมก็ดูว่า
เอาอุปกรณ์แจ้งเตือนคืนเขาเราก็มา
หลังเขา
ชำระค่ากาแฟก็สแกนครับผม
สัญญาณบอกร้องมาผมก็ลืมฟัง
เป็นเศรษฐีเงินแห้ง นะครับสแกนอย่างเดียว เชื่อไหมครับ1แก้วนี้เท่าไหร่70 บาทนะครับ70 บาทครับแก้วจะ มองดูแล้ว สังเกตแล้วน่าจะเล็กกว่าของ Amazon นะแต่70 บาทนะครับ แสดงว่าของเขาเจ๋งใช่ไหม ต้องเจ๋งต้องเป้งใช่ไหม ราคาแพงกว่าเขาแต่ว่าแก้วย่อมกว่าเขา
ครับผม
อ่ะแต่ถือว่าขายบรรยากาศละมั้ง
ได้แล้ว
นะดูสิดูบรรยากาศร้านเขา บริเวณรอบนอก
เดินทางกลับครับ
สุดยอดครับ
กลับบ้าน
มีโอกาส แวะมาชมได้ครับ กาแฟหลงเขาอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับฟังและรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หลงเขาจริงๆ